ยช่วยด้วย มันไปไหนวะ เหมือนกับดักเลยที่นี่ นี่ไง เดี๋ยวก็มดกัดเอาไปกิน เอ้ยไอ้นี่มันมาตัดขัดขวาง การตัดโซ่ ไอ้นี่เนี่ย ไปกิน อ่ะ มันรำคาญเกินไอ้เจเลียบ เย้ ฮ่า ฮ่า นี่ เออ นี่แน่ นี่ชีมันแกมาเร็วๆนี่นี่ก็ผมดีกว่าเอา เอาสาย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไปต่อไปต้องแกมาเกย เออฮะ ไหน ไหวปะ